ฮัลโหล สวัสดีครับทุกคนพบกันอีกแล้วนะครับ กับหล่าเนสในรายการ มันจะเป็นถึงมันจะเป็น GayGet ได้หรือเปล่าวะ <laughs> เอาเป็นจิ้วแล้วกันนะ เพราะว่า GayGet ยังสร้างรายได้ไม่ได้ เออ จิ้วสร้างได้อยู่ จิ้วอยู่ในช่องเจรี่นะครับ แล้วก็ช่องร้อยแปดแชร์อันนี้ ถูกปิดสร้างรายได้ถาวรนะครับเย่ <laughs> อ่ะแต่ว่านั่นไม่ใช่ประเด็นสำคัญของคลิปนี้ คลิปนี้คนอยากจะมาดู ฟิล์มกันเสือกนะฮะสำหรับ iPhone หลายๆรุ่น แล้วก็น่าจะมียี่ห้ออื่นด้วยมั้งนะแต่ว่าที่เราจะเอามารีวิวในวันนี้ก็คือ iPhone สิบหก นะครับ ซึ่งไม่รู้ว่ามันเป็นฟิล์มที่แบบเต็มหน้าจอไหมอะไรอย่างนี้ เราไม่ได้อยากได้แบบนั้น เพราะว่าถ้าฟิล์มเต็มหน้าจอเนี่ย มันจะดันเคสนะครับ เคสจะดัน มันจะดันกันและกันนะ <laughs> แล้วเราก็อยากจะติดโดยที่แบบไม่ต้องถอดเคสออกเลยอะไรเงี้ย เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเป็นไปได้ไหมนะ ยี่ห้อนี้หลายคนคุ้นชินกันเป็นอย่างดีใช่ไหม เขาก็มี gadget หลายอย่างนะครับ อืม ตั้งแต่สากกระเบือยันเรือรบเลย <laughs> หูฟงหูฟังอะไรก็คือมีสุดฤทธิ์ อันนี้คืออะไร ใบรับประกันเหรอ สำหรับลูกค้าที่ต้องการเปลี่ยนสินค้าอย่าเพิ่งแกะสินค้านะคะ แล้วกรุณากรอกข้อมูลดังนี้ ถ้ายังไม่แกะจะรู้ได้ไงว่าจะอยากเปลี่ยนหรือไม่อยากเปลี่ยน เราอยากเปลี่ยนเพราะว่ามันอาจจะชำรุดหรือเปล่า ซึ่งมันก็ต้องแกะไหม การที่จะรู้ว่าชำรุดไหมหรือไม่ มันก็ต้องแกะก่อนเปล่า <laughs> เออ เป็นอะไรที่งงๆอยู่อะ anyway ไม่ได้เกี่ยวกับ ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องนี้สักเท่าไหร่นะฮะ โอเคนะเราสั่งมาสองอันนะ เพราะว่ามันชอบแตกเรื่อยๆนะครับ เออ สมมติว่าอันหนึ่งแตกอะไรเงี้ย เราก็จะได้เปลี่ยนอันสำรอง แล้วก็ระหว่างนั้นก็สั่งอันสำรองอันที่สามมาอะไรเงี้ย <laughs> ประมาณนี้นะฮะ โอเค เดี๋ยวดูอันเดียวนะ เพราะว่ามันเป็นรุ่นเดียวกันนะครับ โอเค HOCO Original Tempered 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 <laughs> Glass ก็คือเป็นกระจกนิรภัยนะ คือแบบว่าแตกแล้วมันจะไม่เป็นเศษอะไรเงี้ยนะครับ อืม ใช่ไหมถ้าเข้าใจไม่ผิดนะครับ ความหนาก็คืออยู่ที่ระดับ เก้า เอช นะ อันนี้มันเป็นหน้าลิงเนาะ แล้วก็เป็นตัว H อะไรเงี้ย อืม คือโลโก้ของ HOCO นะครับ The leading brand of global high end ผู้นำของแบรนด์ระดับโลก ระดับ high คือสุดสูงที่สุด โอเค อันนี้เป็นด้านหลังไม่มีภาษาไทยเลยนะครับ High definition color uh, เอช ดี glass scratch resistant เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เอช ดี transmittance เออ อะไรก็ไม่รู้ <laughs> เออ ช่างเขาอยากอ่าน ใครอยากอ่านก็ไปอ่านกันเองนะครับ แต่เราไม่สะดวกนะฮะ คืออ่านเนี่ยพอได้อยู่แต่ว่าแปลนี่ไม่ได้เลย เออได้อยู่แต่ว่าต้องใช้เวลานะครับ อ่าก็เราซื้อมาเป็นแบบกันเสือกเนาะบอกไปแล้วใช่ไหม แล้วก็เออเป็นแบบมีเบ้า มี guideline ในการช่วยติดอะไรเงี้ยนะครับ แล้วเขาด้านในเนี่ยก็จะมีอีตัวอันนี้มาให้ด้วยจะเป็นผ้าเปียกผ้าแห้งอะไรเงี้ยของเขานะครับ ซึ่งเราก็ต้องทำไปตาม step นะ เอ่อเราจะไม่ถอดเคสอย่างที่บอกนะครับ ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่า เอ้ยไม่ได้ ต้องถอดเคสนะ ถ้าเป็นกรณีมีเบ้าแบบนี้นะครับ จริงๆเราเคยทำคลิปว่าด้วยเรื่องของการเลือกฟิล์มใช่ไหม ซึ่งควรเลือกแบบที่ไม่มีเบ้านะครับ มันจะประหยัดไปได้เยอะหลาย อุ้ยไม่ใช่เป็นหลายสิบบาทอะต่อชิ้นนะ แล้วทำไมรอบนี้ซื้อมาเป็นมีเบ้าอะ <laughs> งงงเนาะชีวิตเนี่ยนะโอเคต่อไปนะครับ เราก็อ่าในซองดำๆนี้นะครับ จะมีผ้าไมโครไฟบรีอยู่นะ แล้วก็มีสติกเกอร์ต่างๆนะครับ มีแผ่น อันนี้คือแผ่นแห้งนะนี่อันนี้คือแผ่นเปียกนะครับ แล้วก็สติกเกอร์กำจัดฝุ่นนะ โอ้จริงๆอ่ะมันจะมีฟิล์มที่มีตัวกำจัดฝุ่นมาให้ในตัวเลยนะ จริงๆแล้วอ่ะสมัยเนี้ยคือมันจะผนึกอยู่ในอันนี้เลย มันจะเป็นแบบ all in one อยู่ในเบ้าติดนี่แหละนะครับ เราไม่ต้องมาทำการแบบเก็บฝุ่นแป๊ะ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 ด้วยการใช้สติกเกอร์แบบเนี้ย อันนี้ของมาถึงสักสักพักแล้วนะฮะหลายวันแล้วแต่ว่ายุ่งๆนะ แล้วมือถือใหม่ๆ ไอโฟน สิบหก ก็ใช้กันไปแบบหน้าจอเปลือยๆนะ แบบหวาดเสียวมาก แต่ว่าเขาบอกว่าใช้ Gorilla Glass เอ่อตัวใหม่นะมีความแบบมี Ceramic Shield อะไรเงี้ยก็ทำให้หน้าจอทนทานมากยิ่งขึ้น แต่ก็นั่นแหละ ตกก็แตกอยู่ดีเลย <laughs> ไม่เชื่อลองเอาค้อนมาทุบดู แล้วก็ผ้าแห้ง แล้วก็สติกเกอร์เก็บฝุ่น เสร็จแล้วก็ติดฟิล์มใช่ไหม น่าจะต้องลอกอันนี้ออกก่อนนะ step แรกนะครับ แล้วก็ติดลงไปกลัวดันเคสจังเลยเนาะ Now is the time to witness the miracle tear it apart. <laughs> โอเค ลอกให้ลอกทำไมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ iPhone สิบห้า Pro หกจุดสอง พันวะหรือว่ามันเป็นหน้าจอขนาดเดียวกันวะ อ่า เรียบร้อยครับ ฟองอากาศ <laughs> อ่ะไล่ออกเท่าที่จะไล่ได้ ไม่มีฝุ่นก็ดีแค่ไหนแล้ว ซึ่งอาจจะมีจริงๆเนี่ย ฟองอากาศเนี่ยทิ้งไว้ก็ได้นะครับ ไม่ต้องทำอะไรก็ได้ ทิ้งไว้เดี๋ยวคืนนึงอ่ะ เดี๋ยวมันก็หายไปเอง แต่มันจะต้องอยู่ใกล้ๆขอบนิดนึงนะ ไม่ใช่ว่าอยู่ตรงกลางจอเลยอะไรเงี้ย อันนี้ก็หายากนะ ประมาณนี้นะครับ ระดับความกันเผือกก็คือนี่ ในกล้องคือไม่เห็นแล้วใช่ไหม แต่ว่าหน้าจอยังติดอยู่นะ อ่า กันเผือกกัน กันนะครับ แต่ว่าระวังโป๊ะนะ ก่อนจบนะครับ ความกันเผือกเนี่ย มันไม่สามารถอยู่องศานี้ได้นะ มันมันจะไม่ใช่อยู่แนวเนี้ย คือแนวเนี้ยมันจะมองเห็นเว้ย ข้างบน ตัวเครื่องกับข้างล่างตัวเครื่องเนี่ย เออมองเห็นเหมือนเดิมนะ มองเห็นเหมือนเดิมนะจ๊ะ เห็นไหม แต่ว่าถ้าเป็นแนวเนี้ยก็คือจะไม่ไม่เห็น อ่า ดังนั้นเนี่ยระวังกันให้ดีนะ หนุ่มๆสาวๆมีกงมีกิ๊กอะไร <laughs> โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้กับฟิล์มกระจกนิรภัยกันเสือกนะครับ จาก HOCO นะครับไม่ได้สปอนเซอร์ แต่ว่าเราก็ต้องบอกว่ามันเป็นยี่ห้อไหนอะไรนะฮะ <laughs> โอเคสำหรับ iPhone สิบหก หน้าที่นี้นะครับ แล้วก็มีอีกหลายๆรุ่นที่เป็นที่นิยมในท้องตลาดนะ ก็ลองไปเลือกหากันดูนะครับ อันนี้เป็นแกะกล่องพรีวิวเฉยๆ ไม่ใช่การรีวิวนะ ที่จะมาบอกว่าเอ้ยมันทนนะมันอะไรนะ แล้วเราก็จะไม่ military test ให้ดูด้วย <laughs> test แบบทหารแบบโหดๆอะไรเงี้ย แบบบ้าๆอะไรเงี้ยนะฮะ โอเค อ่ะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะฮะเหมือนเดิมชอบไลค์ครับ ใช่แชร์แคร์ sub นะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าลากันไปก่อนนะ บ๊ายบาย สวัสดีครับ